โอ้ย ตลาด ตื่นลม สอบหนึ่งเต็มบ่เฮ้ยหาย
สองสอบ
ได้ใส่สองสอบผู้ อ้าวเฮีย ยกขึ้น สบายดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทับไปเด้อสอบอย่าไปถิ่มไปเลยได้
หน้ามันถั่วแล้วเสอะเลยนะ จังเขาถั่วเสอะ
บ่ได้เขาก็เสอะเขารีบออก สบายดียามเช้าพี่น้องเตรียมใส่กระปุก ตกกะบ่ คันพลบ่มากก็ได้ดูดแล้วพี่น้องเอ้ย ดูดตกแล้วแส่สองคืน
เบอร์สองล่ะมือแดง
ปิดหน้าไว้ก่อน มันรถ
เออ มืออื่นพูน
หึ
มือแรงเอาขึ้นนะมือ ขึ้นมาสองคืนมือที่สาม
อบสองคืนบ่
อบสองคืน
แส่สองคืนอบสองคืนก็ได้อีดำเหรอ แส่คืนหนึ่งอบสองคืน
แต่คืนเดียว มัน เอามาอบให้มันแตกก็จังหวานสำบายดีเด้อพี่น้อง เตรียมแล้วบาดนี้
ลูกชายก็เตรียมสิ เตรียมคือกันแต่ยังบ่แน่ใจได้ล่อมือมันพุ่นแหละพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
ลงมาทำงานแถวอัน น้องลี่อะไรพี่น้องผากเบิ่งผากกันแย่งเด้อแถวน้องลี่ แถว อ่าลพบุรี ใกล้ๆแม่น้องแท่นเนาะ ติดกันเลยแหละบ่แม่นใกล้ ไข่ไก่เจ้าบ้านหันน่ะเฮ้ย คือโป๊กคักแท้แม่มันสิขาวนะไส โอ้ย
เอาออกแล้ว
สิได้เสือพี่น้องเอ้ย เสือเอาขาวอันนี้ขาวยังเฮ้ย
มีแต่ขาวๆบ่เจ้
ขาวเตี้ยขาว ขาวแดงนะสะ
เอา สอบหนึ่ง
เขาปลูกสามสอบหนึ่งบ่ อย่าไปบานห่างนะเขาบ่ได้มักนะเห็นบอกปีแล้วนี่กาบอันนั้นนะ
ยัง เฮ้ยสิว่านห่างมันบ่ออก
วานถี่ไว้ค่ะมันบ่ออกก็ได้
ผมเห็นบ่เขาของเกาะ
เอ้เขาปลูกสองสอบพี่น้องเตรียมสิตกกาแล้ว อ่ามื้อนี้เก้าค่ำเนาะครูปีหาเอาคำหนึ่งบ่เฮ้ย
เดือนเจ็ดสิออก
ฮะ ครูปีหามือคำหนึ่งแล้วเนาะ
แฮม เอานะแฮมตัวเก่า อันนี้ห้องก็บ่ทันแฮม
แฮม ก็สิฮอดแล้วเด้มื้อนี้ก็เก้าค่ำแหละ
อืม
แต่ว่าเฮาสิอันนั้นเฮาสิตกก่อนค่ะแม่นหรือว่าแนวใดนี่นะมันเก้าแหละบ่ได้ตก
ตกก่อนแล้วมันก็สิตกประมาณ
สิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ำแล้ว แต่พอดีมันมันออกมันก็จับเพื่อฮอดสิบห้าฝนสิตก
อืม
สามมื้อมันก็จับ
วันศิลมันตกอยู่แล้วฝนน่ะ
อะไรนะนี่
นะ
อ้าว หญ้าเพิ่นมาแต่ไสน่ะเป็นพวงเลย
คันคันเฮาเฮ็ดอันนี้น่ะละเอียดนะ
ใครก็เฮาใส่เป็นสอบ บ่
อือเฮาได้เอาออกมัน
แก้เอาเสื้อแขนยาวนะ ขาล้นซะก่อนบ่บ่แล้วเฮาจังอันนั้นบ่แม่นติเฮ้ยมันแล้วมันก็จมมันยังพูตำอิดนะ
เออบ่แล้ว
อย่าถิ่มไปถีบเด้อใส่ซ้ำเด้อ เวลาเสิร์นะ
ใกล้ๆนะ
ใส่ซ้ำไว้ ใส่สอบไว้บ่เสิร์บ่ถิ่มไปสุทีบได้ อ่า
ปิดปิด
<laughs> มันคือมันคือผู้หลายแท้นี่นะพี่เหรอฮัม
รีบบ่ตอนนั้นนะ
มันก็บ่รีมันก็เป็นกลางหั่นแหละมันก็มีเขาหั่นแหละ
เขาตื่นมาก็จูดมั่งนะไหลไก่ไหลยังนะ
ไปไป เอารถไถลง
ใส่พวกหวานนะ สิหวาน
พวกเขาว่านกะอันนี้
พวกหวานเขา
แม่นจ้ะ
อืม
อยู่ใส่
เด้หน้าปาลีหน้าเออลีหน้าซาลีนี่เด้เออ
เดี๋ยวออกเพิ่นเลย
เขาว่านเบิดถุงเลย
หวาย
เดี๋ยวออกเพิ่นนี่
เอาเอา เพิ่นไทยยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แพ้รถไทยอยู่บ่เด้
จักแล
อันนี้อยากได้เมียขับรถไถก็ยังบ่ ของซะยังบ่ทันถองขับรถไถก็ได้ หญ้าเริ่มป่งมักหญ้า หอยในเซิงโทรทัศน์นะลูก อยู่ในพูนหอยอยู่ในพูน มักหญ้าเริ่มป่งพี่น้องเอ้ย หญ้าก็เขียวฉ่ำเลย อย่าเร่งแห้งหลาย ผู้เอาออกผู้เด้อผู้ แล้วซักกะมาพี่ฮัมมันหอมนะฮะก็ได้ ผู้เอาออกหัวเฮือนหัวเทียงผู้ อันนั้นก็บ่เกาะไว้อันนั้นมันน่ะ ค้ำมันทางหน้านะ ซิ่งรถไถก็ได้ ไถไปก่อน ยังจะหาเงินซื้อพ่วงมันก่อนพี่น้องซื้อพ่วงไถ ของเสียงอีดอีด <sighs> พ่วงไถก็จักเท่าใด แพงบ่โทบ่จัก ฉันได้ฉันนะ มามาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว มันเป็นตะช่องคือหยังนี่ พ่อเพิ่นเอาผักมาปลูกพี่น้องเอ้ยผักอ่า นี่ก็ผักหอมเปย์ <laughs> มันสิย่างให้อยู่บ่นี่นะฮะ ไก่เลยจ้ะ อันนี้ก็เฮ็ดข้างให้มันพี่น้องพอได้กิน ยายเขียวพอให้ไว้ให้ยายเขียวเก็บใส่เฮ็ดอันแกงเห็ดปวก อ๋อ อัน อันโขดข้างหน้ามันก็สิได้ลื้อขี้เบิดแหล้วเนาะพี่น้องแถวนี้ ให้มันแปลน เนี่ยความฝันคือบ่สิเฮ็ดเถียงหม้องนี้พี่น้องเอ้ย สะเวิร์นและคันมีเถียงนี่พี่น้องเอ้ย วิวก็ดีและแนมออกไปธรรมชาติ บ่มีหยังบดบังเลย โอ้ย ความฝันฝันไว้ก็คืออยู่ไกลแท้เด้
นะไม่อันนี้คือว่าอ๋อมันคือเป็นเหยียบมือนะ
เนาะเหยียบไปโลดพอบ่เอาออกก็ได้ ไผหัวจังได๋สินะ ให้เพิ่นเอาต้นแคมาผังพี่น้องตีดเสย ดอกแคแดงมาผังนี่
บักทัน
บ่อนนั้นต้นมะหูดเฮาอยู่ในนี้พี่น้องมันตาย ปลูกหยังก็ตายนะดินน่ะพี่น้องเอ้ย แม่นว่าสิบ่ดุปลูกดุพัง เอามันยังมาใส่ก็ตายนี่ต้นต้นนี้ก็จักเป็นอิหยังนะหม่องนี่นะ นี่ว่างนี่ ตายตะกี้ใหญ่แล้ว บดเด้อเกิบมันเด้อ สั้นสั้นสั้น บ่สิไปย่างตามก้นนะนะพูนพูนพูน ให้ได้ให้ ให้ลุ่มผู้บ่ ให้ลุ่มบ่ ผู้ถามพ่อมึงผู้ ให้ลุ่มเลี้ยนก็ลงผู้แหล้วแม่ว่าสิเปลี่ยนหม่องไม้โตกะนั่น บ่อยากตกแถวเก่าเปลี่ยนหม่องใหม่ลองเบิ่งหม่องดูเป็นจั่งใด ปีใดก็ตกแต่หม่องเก่าหม่องเก่า นี่เพิ่นไทยว่าสี่ไร่มื้อนะ คุปีน่ะตกเอ่อสี่ตาพี่น้องเอ้ยเกือบบ่พอหน้าก็ได้ปีนี้ตกหกตา ว่าตกหกตาก็ สิดำถี่เอาหั้นเด้พี่น้องดำถี่ๆจั่งได้ข้าวแหน่ ซันเด้ ฮ่าๆๆสิไปกินขี้งัวแล้วนะ เริ่มเห็นต้นไม้แล้วพี่น้องเอ้ย หน้าก็ได้ ต้นไม้อ้อมเลยเครื่องปลูกของพัง มื้อนั้นลูกชายก็เอาหน่อไม้มาปลูกสี่กอเอานำพ่อไก่ทองหน่อไม้กิ่งซุ่ม พ่อไก่ทองเอามา สี่ตายาวได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย ไฮ่น้อยอยู่แต่ว่าไฮ่ยาวโอ้ ตัวนี้ไฮ่ใหญ่แน่ อืมบ่ได้มาคุยเห็น อันนี้เนาะจุจี ข้าวแม่ได้มันละมากัน ป่นกินป่นใส่กระเทียม เฮ็ดน้ำปลาแดกหยดลงแป้งนัวหยดลงตำ แซ่บเอามา จะมันเผาจะตายโอ้ย อือ ได้แต่โอ้ยนำ จะมันบ่หมันบ่ยืน เอ้าจะเป็นซิ่งรถไถกับเบิ่งนะโอ้ เสียงขวกเขียกขวกเขียก คันหน้าเอียงบ่คือ แปรแนวนี้บ่เบิ่งกูสิย่างมาเบิ่งคันแดนก่อน มันคือแปรแนวนี้ อย่าไถห้ามแล้วได้ มาแล้วหญ้าเกิดอย่าไถห้ามแล้วเด้อลูก
จะสั้นแล้ว
อย่าไปใกล้เสาไผ่เลยเด้อเอาห่างแน่
เออสั้น
อย่าไปซูนใกล้แล้วเด้อสาวไผ่เด้อโอ้ยเป็นโทษได้ เบิ่งขี้งัว เต็มเลยพี่น้องเอ้ย งามอยู่ดอกกะก็ได้ หญ้าหั่นติ มันสิขึ้น <laughs> ขึ้นลายแล้วพอแห้งพี่น้องสิได้มาเปิดเอาเวลาลุก อันนั้นคือคันแดนพี่น้อง นี่หน้าเหือเขาเจ้าเนาะสามแถวได้ บักหลายๆเติบ มีแต่หางใหญ่ๆ พี่ พี่ขึ้นพี่แล้วไปหัวพูน ออกค่อนทางเข้าบ้านน้ำมง บ่ได้เหือลงหอดพูนพี่น้องพูน เตรียมเอากะอะไรพี่น้อง อ้าวก็ได้พองว่ารถไถมันบ่แห้งยังวะมันสั่นได้ส่ำนั่น แต่มันเป็นได้สิเอาไปแปลงอยู่ เอาไปเอามาคนละอยู่เอา รถไถมันบ่แห้งมันบ่อยากไปมันบ่อยากเดินใช่จังมันเป็นหยัง มีแต่แนวโฮมยังวะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นจะมาหนาไข่อึ่งๆพี่น้องตื่นมา หนาใหญ่ไปแห่งก็ใหญ่กว่าเก่า ชันไอ้ชัน อาชันไอ้ชันอาชันไอ้ชัน โอ้ยกูสั่งมึงดิ ชันเด้ มานี่ โอ้บ่ใหญ่จักเถื่อหลังแต่งหลังแต่งเนาะ เด้อสิไล่ไปพี่น้องคืนหนึ่ง
มันออกเป็นก้อนเป็นยังสั่งมันมุน ก้อนไป
มื้อแลงมื้อเอิ้นก็เสอะสองคืน เก้าข้ามสิบข้ามสิบเอ็ดค่ำ ตกมื้อ ตกมื้อสิบเอ็ดสิบสองเลยบ่ ตกมื้อสิบเอ็ดสิบสองค่ำเพราะว่าวันศีลใหญ่ย้านฝนตกห่ำ ย้านมันโฮม แป๊บๆพี่น้องเอ้ยโง่มา ยามหน้าอีกเลย ยังบ่ทันหายใจซ้ำ ยามหน้าอีกเลย โพดโพ ลูกชายก็ก้าวแรกของชีวิตเตรียมสิไปสู่งานแต่รอเบิ่งว่าสิได้ไปบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิขึ้นไป ยืมเงินนำแม่ย่าซะก่อน เงินลูกเพิ่นฝากมาแต่กรุงเทพ จั่งสิว่าแม่ย่าคือมีเงินแท้ <laughs> ลูกฝากมาแต่กรุงเทพ เพิ่นก็อยู่กับหลานน้อยเพราะว่าอาเพิ่นปะผัวแล้วเพิ่นลงกรุงเทพพี่น้อง ยืมให้ลูกชายลงกรุงเทพค่ารถลงพี่น้องเอ้ย แม่น่ะจุกช่วงนี้นะรถไถก็เพ ปุ๋ยอีกน้ำมันอีกน้ำมันได้จักอย่างโอ๊ยเมื่อยนำชีวิต อื้อ จักเฮิงบ่ได้สิฟื้นสิฟูจักที เบิ่งหมาก็ได้ แล่นนำผู้เจ้ายามๆอยู่พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นว่า ว่าสิชวนพ่อเพิ่นลงห้วยหาหน่อไม้หาเห็ด ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่เบิ่งที่แยงฮักแพงตลอดมาเด้อ